สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผมไปสุขุสุขคนครับผม มาปอกันครับผมกับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับผมโอ้โหพี่น้อง ลูกกลมๆครับ ห้าภูครับห้าภูจุกๆไปเลยครับผม นี่ หาภูจุกๆเลยพี่น้องหาครับผมก่อนอื่นขอบคุณครับผมขอบคุณเจ้อ้อมนะครับผม กับเฮียหนวดด้วยนะครับผม ทุเรียนลูกกลมๆห้าภูเลยนะครับผม ที่ให้บ่าวนิพลมารีวิวนะครับนี่พิกัดนะครับผมตลาด อ่าสำหรับร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับปักหมุดปัก จี พี เอส ไปได้เลยนะครับผมมา มาปอกกันพี่น้อง น่าจะสุกแล้วล่ะเสียงปุ๊บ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 แล้ว มามาลุยพากันปอกเป็นบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ปอกเป็นบ่มา มาลองมึงกันนะพี่น้อง ทดสอบมึงดิ ลูกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ปกติบ่าวนิพลปอกได้ลูกน้อยๆไหม ปาด ผู้เดียวนี่อิ่ม อู้ โอ้ โอ้หอมหอมหอมพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว จุ๊บ วางไว้ก่อนเถอะ จุ๊บ สุกแล้วสุกแล้ว ปอกอยู่ห้องพี่น้อง พูดนะ โอ้โห เอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้โหดใหญ่อะ มึง ผู้ใหญ่ดีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เต็มคาราเบล โอ้โห เนื้อสุกพอดีอีกเนี่ย สุกพอดีเลย ปอกจาก สองภู เดี๋ยว หลังจากที่ไป ร่ำเรียนวิชาภูมิภาครักจำมานะครับ เออ ปอกได้อยู่เด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ เออ อาจจะซ่าจักหน่อยเด้พี่น้องนะ ชุบ บัดเบิ่งเพิ่นปอกคือปอกง่ายๆเนาะ แม่นบ่ เจ้าว่าคือข่อยบ่ ชุบ ชุบเบิ่ง เฮ้ย เนี่ยจังซี่แหม กินข้าวนี่เลยพี่น้อง อืม หวาน เนื้อหวานกำลังดีเลย อืม อืม เยอะๆพี่น้อง อืม อืม เนื้อสุกพอดีเลย อืม มา เอฟ ซี ครับผม อืม อืม ปอกไปนำกินไปนำแซ่บ อื้อหือ หาผู้ ปอกเองกินเองแซ่บพี่น้อง อู้หวานอยู่ บ่หวานขึ้นตาเนี่ย สำหรับ เอฟ ซี ที่กินนะครับทุเรียนนะครับ กินให้พอเหมาะ กับร่างกายเจ้าของรับไหวนะพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะ หนึ่งสองสามว้าว พูใหญ่มาก ดูดิ เปืด อีพ่ออีแม่ เปลือกก็บ่หนาเด้อ เริ่มเริ่มปอกเป็นแล้วเด้บางคน ชุบปวดนะ เออ เริ่มปอกได้อยู่ มันแซ่บอยู่มึงนี่นะ ปอกไปน้ำกินไปน้ำนี่นะ วับ เอาหนึ่งสองสามวับพวดนะ เอาว้าวไหม ว้าว ว้าวยั่วๆ เนื้อพอดีเลยพี่น้องโอ้ตายตายตาย งามแท้งามว่า เยอะเลย ผู้สุดท้ายผู้ที่ห้าพี่น้อง เหลืองยันผู้สุดท้ายดูดิ แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง พูดนะ เบิ้ง เต็มถาดบักง่ายครับ พี่น้องเอ้ยไม่กินน้ำบานพ้นนะผม กินหลายไปเลยนะกินมือละผู้พอแล้ว หวาน ปอกไปพร้อมกินไปพร้อม แซ่บครับ ขอบคุณนะผม ขอบคุณเจ้อ้อมกับเฮียหนวดด้วยนะครับผมทุเรียนอร่อยมากครับ พิกัดนะผม เอฟ ซี ที่อยากไปอุดหนุนนะผมปักหมุดปัก จี พี เอส ได้เลยนะผม กับพิมพ์เข้าไปว่า ใน Google Maps นะครับผมร้านทุเรียนเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผมเดี๋ยว Google Maps จะพาไปเองครับเดี๋ยวสิริจะพาไปเองครับผมเอา คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้ที่นี่ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม กินได้สักนี่ละกินมือละพูพอแล้วครับ อย่าไปกินหลายกินหลายมันฮ้อนในครับพี่น้องร่างกายของกินได้ซ้ำนี้นะครับ ก็กินตามกำลัง ร่างกายของนะครับผมทีนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับผมสวัสดีครับ